ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ แฉไอ้โมง ขอให้พลิกลิ้น ลุงพลผวา พยานไม่กลับคำ แฉไม่ได้ออกมา หาชมพู่ด้วยกัน ซัดไอ้โมงให้พลิกลิ้น ล่าสุด ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับลุงฮง สงวนชื่อนามสกุล เจ้าของสวนยางที่ลุงพลกรีดยาง เปิดเผยว่าตนเคยจ้างลุงพลกรีดยาง ตั้งแต่เขามาอยู่ในหมู่บ้านกกอกใหม่ๆ แต่ก็เลิกจ้างไป กระทั่งช่วงเดือนเมษายน 63 ตนได้จ้างลุงพลมากรีดยางอีกครั้ง โดยกรีดในพื้นที่ 8 ไร่ ตรงข้ามบ้านลุงพล ซึ่งจ้างเป็นเงินรายได้ร้อยละ 60-40 แล้วแต่ราคายาง โดยตนนั้นได้ 60 ส่วนลุงพลได้ 40 ซึ่งจะกรีดอยู่ 2 สัปดาห์แล้วขาย 1 ครั้ง ในช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไป ก็อยู่ในช่วงที่ตนจ้างให้ลุงพลนั้นกรีดยาง ลุงพลเพิ่งกรีด กระตุ้นหน้ายางไป 3 มีดเท่านั้น ปกติคนทั่วไปจะกรีดยางในช่วงค่ำตั้งแต่หัวค่ำจนถึงรุ่งสาง ส่วนตอนกลางวันจะเป็นการ หยอดน้ำกรด ซึ่งเวลา 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาที่ลุงพลอยู่ในสวนยาง เพราะเขาอาจจะหยอดน้ำกรด หรืออาจจะกรีดกระตุ้นหน้ายางให้น้ำยางออกก็ได้ อย่างไรก็ตามตนคิดว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่ คนจะเจอลุงพลในสวนยางของตน เพราะตนนั้นก็มอบหมายให้ลุงพลดูแลและรับผิดชอบ พื้นที่สวนยางของตน สุดท้าย เรื่องกอไผ่ที่เป็นข่าวว่า อยู่หลังสวนยางนั้นไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของตน ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับนายหม่องนามสมมุติอายุ 42 ปี พยานคดีน้องชมพู่ซึ่งเป็นการพูดคุยครั้งแรก เนื่องจากนายหม่องนั้นมีข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับคดี และได้ให้ปากคำกับตำรวจกองปราบปรามเพียงครั้งเดียวและไม่เคยให้ปากคำซ้ำ ซึ่งหลังจากนั้นก็เก็บตัวมาตลอด นายหม่องไม่ยอมเปิดเผยกับทีมข่าวว่าตำรวจได้เชิญตนนั้นไปสอบสวน เพราะลุงพลไปให้การว่าได้เจอกับตนในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ที่ผ่านมา ขณะลุงพลกำลังออกค้นหาน้องชมพู่ในช่วงบ่าย บริเวณหลังสวนยาง ลุงฮงใกล้ๆกับห้วยบุ่ง แต่ตนนั้นยืนยันว่าในวันนั้นไม่ได้เจอกับลุงพล โดยย้อนกลับไปวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ตนกลับมาจากสวนยาง ไปถึงบ้านเวลาก็เกือบๆ 11 นาฬิกา และทราบว่า น้องชมพู่นั้นหายตัวไป ตนจึงขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปจอดที่บ้านน้องชมพู่ และเดินหาที่บริเวณสวนยางหลังบ้านน้องชมพู่ จนถึงเวลา 12 นาฬิกาก็กลับมากินข้าวที่บ้าน หลังกินข้าวเสร็จก็ออกเดินตามหาน้องชมพู่อีกครั้งในช่วงบ่ายจนถึงเวลา 16 นาฬิกาโดยครั้งนี้ได้ออกมาตามหากันหลายๆคนมากๆซึ่งมีทั้งชาวบ้านกกอกและชาวบ้านกกตูมเดินตามหาที่บริเวณหลังสวนยางลุงฮง จนถึงห้วยบุ่งและเดินวนไปมาแถวบ้านพ่อแบมเดินตะโกนหาน้องชมพู่ซึ่งตนจำไม่ได้ว่าเป็นชาวบ้านกกตูมคนไหนบ้าง แต่ตนนั้นยืนยันได้ว่าตนไม่เจอลุงพลเพราะถ้าเจอตนจะจำลุงพลได้อย่างแน่นอนเนื่องจากเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันและเคยเห็นหน้าเห็นตากันมาก่อนตนก็ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตามตรงว่าตนไม่เจอกับลุงพล แม้ว่าลุงพลจะแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าเจอตนและตนได้นำโทรศัพท์ของตนไปให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบว่าตนไปอยู่ที่ไหนบ้างในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ในวันที่ 12 พฤษภาคม 63 ตนเริ่มออกหาตั้งแต่ตีนเขาภูเหล็กไฟเดินไปทางโรงเรียนกกอกตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายโมงและ 13 พฤษภาคม 63 ตนออกตามหาตั้งแต่ ห้วยบางทรายไปจนถึงห้วยบุ่งและวันที่ 14 พฤษภาคม 63 ตนก็ออกมาตามหาที่ห้วยกะซะ ที่หมู่บ้านกกตูมตั้งแต่เช้าถึงบ่ายๆก็กลับไปบ้านเก็บเศษยางที่สวนยางซึ่งการออกค้นหาทั้ง 4 วันนั้นตนไม่ได้เจอกับลุงพลเลยเพราะเขาไม่ได้ไปกับกลุ่มตนและตนนั้นก็ไม่รู้ว่าเขาเจอตนเมื่อไหร่ อย่างไรก็ตามตนได้ให้ปากคำกับเจ้าที่ตำรวจไปหมดแล้วและตนนั้น ไม่พร้อมที่จะไปพูดคุยกับทนายสิทธาหรือเป็นพยานให้กับลุงพลเพราะตนคงกลับคำไม่ได้เนื่องจากตนนั้น ได้พูดอย่างตรงไปตรงมาแล้วว่าไม่เห็นก็คือไม่เห็น ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่คดีน้องชมพู่ยังไม่ถึงบทอวสานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลั่นเสร็จวันไหนก็วันนั้นตามคาดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังไม่กำหนดวันอวสานคดีน้องชมพู่แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มี ร่ายยาวจะทำเท่าที่ทำได้อาจจะไม่ถูกใจพระเดชพระคุณท่านย้อนถามสื่อใครสักคนพาเด็กไปทั้งที่รู้ว่าเอาขึ้นไปในจุดตรงนั้น เล็งเห็นว่าเสียชีวิตแน่จะโดนข้อหาอะไร วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ว่าขณะนี้ยังไม่มีกำหนดการว่าจะทำอะไรวันไหนแต่ไม่ได้แปลว่าไม่มี หากถึงวันที่ทุกคนรอคอยการชี้แจง เรื่องของตำรวจก็จะทำเท่าที่ทำได้ อาจจะไม่ถูกใจพระเดชพระคุณท่าน แต่อะไรเล่าได้ก็จะเล่าให้ฟัง แต่หากทำแล้วเสียหาย อาจจะเล่าไม่ได้ เพราะการจับกุมใครสักคน หลักการคือต้องแจ้งข้อเท็จจริง ว่าเขาทำผิดยังไง สิ่งที่แจ้งต่อผู้ต้องหาอาจจะพิจารณาออกสื่อได้ว่าเรากล่าวหาเขายังไง แต่เหตุผลที่มาสนับสนุนการกระทำของผู้ก่อเหตุ อาจจะบอกไม่ได้ทั้งหมด ส่วนจะเข้าข่ายการฆ่าโดยเจตนาหรือไม่นั้น การแจ้งข้อหา จะต้องมีการลงมติกันในรูปของคณะพนักงานสอบสวน ซึ่งตอนนี้มีหลายประเด็นที่เห็นว่าควรจะต้องเพิ่มเติม และมาพูดคุยกันอีกที ส่วนสภาพศพของน้องชมพู่จะเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายใหม่ อนาจารศพหรือไม่นั้น เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ส่วนกรณีของนายชัยพลวิภาหรือลุงพล และทนายความไปร้องศาลให้คุ้มครองนั้น ถือว่าเป็นการร้อนตัวหรือไม่นั้น ปัจจุบันการสู้คดีจะสู้กันสองทางคือ สู้ในศาลกับสู้ในโซเชียล ก็ต้องว่ากันไป แต่ตำรวจให้น้ำหนักกับการต่อสู้คดีในชั้นศาลมากกว่า เราก็มั่นใจถึงต้องทำ ส่วนเมื่อวานที่มีนักกฎหมายออกรายการ และพูดว่าไม่สนใจไมโทคอนเดรีย DNA โดยให้เหตุผลว่า อาจจะเป็นของน้องชมพู่ก็ได้ นั้นก็ต้องฟังรายละเอียดจากเขาตนไม่ได้ฟัง แต่ได้อธิบายว่าไมโทคอนเดรียเป็น DNA ที่สกัดโดยวิธีที่แตกต่าง โดยจะไประบุว่าเป็นของใครคงบอกไม่ได้แน่ชัด แต่หลักฐานทุกชิ้นก็สำคัญหมด เพราะ ต้องนำหลายๆ อย่างมาประกอบกัน ไม่ได้ใช้หลักฐานชิ้นเดียว พร้อมย้ำว่ายังเหลือที่ต้องสอบเพิ่มอีกนิดหน่อย แต่ประเด็นที่สอบเพิ่มยังตอบไม่ได้ โดยจะมีการสรุปกันอีกที ไม่มีกำหนดการว่าวันไหน ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่เมื่อเวลา 11:30 น.เจ้าหน้าที่กรมสรรพากรได้เดินทางมาที่บ้านของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลเพื่อพูดคุยรายละเอียดแนะนำการดำเนินการของผู้ที่มีรายได้ในการเสียภาษี ซึ่งลุงพลป้าแต๋นก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี โดยได้เชิญเจ้าหน้าที่เข้าไปพูดคุยกันในบ้านขณะเดียวกันก็มียูทูบเบอร์เข้าไปร่วมนั่งฟังเพื่อให้คำแนะนำลุงพลด้วย ในช่วงที่มีการพูดคุยก็มีบางช่วงบางตอนที่ลุงพลกล่าวถึงคุณอุ๊บวิริยะว่ารายได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินสด งานละ 10,000 บาท งานไม่เยอะที่คุณอุ๊บวิริยะพูดไม่มีจริงหรอกครับ ที่เขาบอกว่ามีเงิน 4-5 ล้านบาทนั้นไม่มี ซึ่งป้าแต๋นก็ห้ามปรามไม่ให้ลุงพลพาดพิงใคร ต่อมาเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรได้เดินเข้าไป ตรวจบริเวณหมู่บ้านยูทูบเบอร์เพื่อตรวจสอบและดูแลซึ่งได้มีการพูดคุยกับคุณพอลลี่เจ้าของหมู่บ้านยูทูบเบอร์ให้ดำเนินการจัดการรายได้และทำเรื่องชำระภายหลัง หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรได้เดินทางไปที่บ้านของน้องชมพู่ได้พบกับนายอนามัยพ่อของน้องชมพู่ออกมาต้อนรับและพูดคุยเนื่องจากแม่น้องชมพู่นั้นออกไปทำธุระที่นอกบ้านซึ่งพูดคุยแนะนำการชำระภาษีเนื่องจากแม่น้องชมพู่เปิดร้านขายผ้าครามและได้เดินทางไปที่บ้านของน้าแต่เพื่อให้ข้อมูลการชำระภาษีเช่นเดียวกันเพราะปัจจุบันน้าแต่ก็มีอาชีพขายปลาส้มทางออนไลน์ โดยนางสาวรัชดาพรบรรจงนักวิชาการภาษีชำนาญการสรรพากร อำเภอคำชะอีที่เดินทางมาในวันนี้เปิดเผยว่า วันนี้ลงพื้นที่มาตรวจสอบแหล่งภาษีและทราบว่าในหมู่บ้านกกอกนั้นมีการขายออนไลน์กันมากซึ่งนอกจากบ้านลุงพลแล้วบ้านแม่น้องชมพู่แล้วก็ยังมีบ้านน้าแต่น้าต่ายร้านค้าและเจ้าของหมู่บ้านยูทูบเบอร์ในส่วนของเจ้าของหมู่บ้านยูทูบเบอร์นั้นยังให้ข้อมูลกับกรมสรรพากรไม่ได้เพราะต้องรอคำตอบจากป่าไม้ด้วยว่าบริเวณตรงนั้นจะเป็นที่พักให้เช่าได้หรือไม่ นางสาวรัชดาพรกล่าวต่ออีกว่าเรื่องเงินรับบริจาคของลุงพลนั้นจะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนโดยการขอ statement ไปดูเพราะยังไม่ทราบข้อเท็จจริงว่าเป็นการเปิดรับบริจาคเพื่ออะไร ส่วนกรณีเงินสดที่ FC โอนผ่านทางยูทูบเบอร์และเอาเงินสดมามอบให้กับลุงพลนั้นตนก็ขอให้ลุงพลจดบันทึกเอาไว้เพื่อให้มาตรวจสอบในภายหลัง ผู้ต้องเสียภาษีต้องมีการเคลื่อนไหวโอนและฝากทางบัญชี 3,000 ครั้งต่อปีหรือมีการเคลื่อนไหวโอนและฝาก 400 ครั้ง แต่มีเงินในบัญชีเกิน 2 ล้านบาท กรมสรรพากร พื้นที่จังหวัดมุกดาหารได้ชี้แจงเกี่ยวกับกรณีการเสียภาษีของลุงพล นายชัยพลวิภาและภรรยาในฐานะของผู้ที่มีรายได้จากการรับงานร้องเพลง งานแสดงรวมไปถึงรายได้จากการขายสินค้าพร้อมกับการเป็นยูทูบเบอร์ทั้งนี้หลายคนก็โฟกัสไปที่ช่วงที่ลุงพลรับงานร่วมกับคุณอุ๊บวิริยะซึ่งขณะนั้นเป็นช่วงที่โด่งดังมากๆและมีงานแทบทุกวัน โดยในส่วนนี้ทางลุงพลก็ได้พูดถึงรายได้มาจากการร่วมงานกับคุณอุ๊บวิริยะ ว่ารายได้ส่วนใหญ่จะเป็นเงินสดครั้งละแค่หลักหมื่นเท่านั้นพร้อมกับบอกว่า ไม่เป็นความจริงเลยที่มีข่าวออกไปว่าเจ้าตัวได้รับเงินหลัก 4-5 ล้านบาทจากการรับงานโดยคุณอุ๊บ